สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราขับท่อไปวิทย์บ่อกันนะครับ น้องกุ้งของเรานะครับ มาครับ ติดเครื่องนะครับ เอ๊ใส่เกียร์ครับ ไป จับกุ้งแล้วครับคืนนี้ นี่เป็นท่อหน้าสิบนะครับ ยาวห้าวาสองศอกครับ เครื่องที่ใช้เป็นฮีโน่นะครับ ดับเบิลยู โอ สี่ ดี ครับ ที่จุดโท ครับ พื้นที่ครับแคบครับ บรรยากาศเช้าๆครับ บ่อน้องเป็ดของเรา บ่อนี้เป็นกุ้งก้ามกราม ซี พี นะครับ เดี๋ยวจะล้อมคืนนี้นะครับ นี่นะครับถึงแล้วครับบ่อกุ้งของเราบ่อนี้นะครับ ที่เราจะจับคืนนี้นะครับ ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งท่อกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยกล้อให้ลอยกันนะครับ มีไฮดรอลิกนะครับ นี่ตัวยก ปั๊บนี่ครับมีถาด ถาดจะดัน เพื่อให้หน้าลอยนะครับ เราได้ถอดล้อได้ ปั๊บล้อลอยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาถอดล้อกันนะครับ มีกันชนก็ไม่ยากครับ ไอ้นี่ที่ ออกไปเลยนะครับ นี่ครับใช้สามเหลี่ยมนะครับลองล้อแล้วเครื่อง ถอดล้อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเอาท่อลงบ่อกัน นะครับ นี่เราเอาสามเหลี่ยมรองล้อไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ใส่เกียร์ครับ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ครับ เออไป โอเคพอได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเราก็เอาไฮดรอลิกลงนะครับ ปั๊บท่อก็จะค่อยๆลงครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับเราจะมาเปลี่ยนยอยนะครับตอนนี้เป็นตัวเดินนะครับ เออเปลี่ยนเป็นยอยวิทนะครับ โอเคมาถอดกันครับ จะเป็นจำปานี้นะครับ เราใส่เข้าไป ใส่เกียร์นะครับวิทเกียร์ที่ใช้เป็นเกียร์สี่นะครับ โอเคแล้วก็เร่งหน่อยครับ เรียบร้อยนะครับ ตั้งท่อง่ายๆนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ